เยี่ยมมาก อันนี้ก็ซาบซึ้งเลย
น่ารักเพลง
โอ้คุณร้องเพลงได้แบบถึงอารมณ์ไหมจอย
ถึงมีดูมีความสุขมาก
ตะกี้เหรอ
ถ้าไม่รักเธอใช่
ตะกี้
ไม่ถึงน้องนนท์ค่ะเขาถ่ายทอดมาได้ดีมาก
ไม่ไม่มันมันถ่ายทอดคือดูเป็น
ครับ
จริง
เพลงโตเลย
ใช่ค่ะเหมือนแบบมีความรัก
โอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่นนท์
ครับ เออสิบแปดครับ
สิบแปดพอดีเลย
ครับผม
เยี่ยมมากที่ในซิงเกิลใหม่ส่วนเก่ง
ครับ
โอ้ได้ฟังอีกแนวหนึ่งแต่ยังโหยหวนเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะตายช้าๆ
ครับ
ค่ะ
ลักษณะอาการทุรนทุรายเลย
ครับ
ดูแบบทรมานปกติเก่งก็จะเป็นเพลงเร็วๆเนาะอันนี้เป็นเพลงแบบช้าๆใช่
ใช่แต่ว่าเอกลักษณ์เขายังอยู่ครบ
ครับ
นี่เป็นซิงเกิลใหม่
ครับ
สำหรับเก่งจะเป็นตัวแทนไปจีนด้วยเหรอ
ใช่ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ครับเป็นงานสานสัมพันธ์ไทยจีนครับผม
ยังไง อืม
ก็มีโอกาสได้เป็นตัวแทนประเทศไทยก็มีนอกจากเก่งก็ยังมีพี่ซานิด้วยครับ
โอ้ไปกับสานี้
ก็ไปใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเตรียมอะไรไปโชว์เป็นพิเศษ
เตรียมเพลงไทยครับก็คือเพลงเราเนี่ยแหละครับทศกัณฐ์มานะมันมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นด้วยอยู่แล้วแล้วก็
อื ม
มีการแลกเปลี่ยนกันจีนเขาก็จะมาร้องเพลงไทยเราก็ไปร้องเพลงจีน
ฝึกไว้แล้วนะต้องไปฝึกนะ
ครับผมฝึกไว้ฝึกครับต้องฝึก
อ่ะมีโอกาสคงได้ติดตามกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ The Voice ซีซั่นสามนี่ปั๊บๆเอง
ใช่ปีที่แล้ว
จอย The Voice เป็นยังไงที่เราไปร่วมมาซีซั่นสองใช่ไหม
สุดยอดมากๆเลยค่ะก็เพิ่งได้ไปสงกรานต์ใช่ไหมคะแป๊บเดียวนี่คือซีซั่นสามคือเขาเริ่มเปิดรับสมัครกันแล้วกรุงเทพคือเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะตอนนี้มีอีกสามที่
ครับ
ครับ
ที่เปิดรับสมัคร
ก็จะมีที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับนครละ
แล้วก็ที่โคราช
นคร
ครับ
นครราชสีมาแล้วก็จังหวัดภูเก็ตครับใช่
ค่ะ ค่ะ
เชียงใหม่โคราชและภูเก็ต
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เชียงใหม่คือสิบสามมิถุ
จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ครับใช่
นา ค่ะแล้วก็โคราชยี่สิบมิถุนา
ครับผม
ค่ะแล้วก็ภูเก็ตคือยี่สิบแปด
ที่ภูเก็ตครับ
ยี่สิบเก้า
ครับผมสองวันครับ
ค่ะ
เก่งมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆหรือพี่ๆก็แล้วแต่เพราะว่าอายุเนี่ย
สิบหกถึงหกสิบกว้างมาก
ถูกไหมฮะอ้าว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เชิญ
ก็ยังไงใครที่สนใจนะครับที่รักในการร้องเพลงผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีมีทุกคนมีมีรสนิยมในการฟังเพลงแล้วก็มีรักในการร้องเพลงที่แตกต่างกันยังไงลองก้าวเข้ามาดูครับจริงๆถ้าเกิดดีกว่าการร้องให้ตัวเองฟังอ่ะมันการการเวลาเรามีความสุขแล้วเนี่ยลองเอาความสุขนั้นมามอบกับคนอื่นดูครับ
อืมใช่ ครับ
อ๋อนี่ดีมากเลยแต่ว่าร้องอย่างมีความสุขแล้วเอามามอบให้คน
ค่ะ
ครับ
ส่วนคุณล่ะ
ครับก็ผมจะเป็นหลายๆหลายๆคนที่ที่ไปประกวดก็จะรู้สึกว่าเออเราเด็กเรายังไม่พร้อมไง
อืม
นี่นี่นี่
ครับ อยากให้รู้สึกว่าเออ
แต่ปีนั้นกูก็เด็กจริงอะนะ
ใช่ครับผมเด็กมากผมเด็กมากครับตอนนั้นแล้วก็เจอเจอคนโปโปเยอะอยากให้เหมือนกับเราไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะแล้วก็จะมีครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งครับอย่าหยุดอย่ายั้งอย่ายอมอย่าเกรงอย่ากลัวอย่ากังวลครับ
เออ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 
โอ้
นี่
สู้ๆฮะ
นี่ สู้ๆเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมครับยังมีการออดิชั่นอีกสามสนาม
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
เชิญได้เลยนะฮะเพราะกำลังจะมีซีซั่นสามแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ไหนๆยังไม่สะใจเลยขออีกสักเซตได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
จัดมาเพื่อให้เห็นว่า The Voice เราคึกคักยังไง
ครับ
ได้ครับ
อ่ะเชิญเลยครับ
ได้ครับ
ยังไม่เคยไม่เคยก็เลยอยากลองนิดหนึ่งนิดหนึ่งอาจจะซึ้งวันตอนจบละคร หรือจะยังไง เธอหน้าเธอหน้าเธอต้องมีหวั่นไหวมันมือเริ่มพันมันไม่รู้จะคุมเป้าตัวเอง หรือจับกางเกง แต่พอได้เจอระบบเริ่มรวนตับไตมันปวดปั่นมากมายไม่รู้เรียกอะไรยังคงสงสัยที่มีเธอ เข้ามากวนได้ทุกวัน เหมือนไปดาวอังคารก็เหมือนได้ทัวร์รอบจักรวาลก็ยังไม่เคยได้รู้อาการที่เรียกว่าใจชอบเธอใช่ไหม เหมือนเป็นไอน์สไตน์ ได้พบได้เจอเรื่องใหญ่สำคัญ แค่อยากขอเธอมาช่วยกันแค่อาการยังไม่เคย อยากจะเป็นจะเอาอย่างเขา แล้วเราจะไปอยู่ไหน จะประมาณไหนดีพอให้เข้าที่ให้มันเปิดสกาย ลองทำทุกอย่างทำแบบเขาบ้างแต่อย่างเราก็มี จะประมาณไหนดีลองทุกวิธีให้มันโดน เติมเขาหน่อยอาทายอีกนิดหน่อยแต่ไม่ลืมของเรา อย่างนี้ได้คนที่หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ ขอบคุณครับ
โอ้เยี่ยมมาก
โอ้โห
นี่คือ The Voice จริงๆใช่ไหมมันสุดๆโอ้โหชื่นชมมาก
ใช่ค่ะ ใช่ ยอด
ขอบคุณครับ
นะฮะมีผลงานมาฝากกันบ่อยๆหน่อยอย่างความคึกคักสนุกสนาน
ค่ะ
นะนี่คือ The Voice จริงๆ
ค่ะ
พิธีกร The Voice คนหนึ่งครับทุกผู้ชมฮะเมื่อสักครู่ไม่สุด
จอยเหรอคะ
จอยไงเล็ก
ไม่
เพื่อพี่ นี่เป็นการแสดง
ค่ะ
นึกถึงละครกวนคันทองตอนที่เราชวนเขาเต้นน่ะหรือตอนที่เขาเต้นเอาเขาเต้นขอท่อนแรกขึ้นมาปิดรายการ
ได้ครับ
เพลงช่วงแรก ช่วงแรกนะได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเท่าที่มีเวลาจอยเพื่อพี่เพื่อท่านผู้ชมเพื่อแฟนคลับ อ้าวดนตรีขึ้น
ให้หนูทำอะไรอ่ะ
เต้นรำไงดนตรีขึ้น ขอบคุณมากดนตรีขึ้น
เต้นอะไรอ่ะ เต้นอะไรอ่ะ เต้นอะไรก็ได้ ก็ไม่ได้ ให้ดูทำอะไรอ่ะ
รู้ความ
ให้ทำอะไรอ่ะ
ใจ เป็นเช่นไร
เต้นแบบพี่เมย์เต้น
โปรดเธอทิ้ง
อ๋อจับมือทำไม
มันไปคำว่ารักฝังใจ เจ็บเท่าไร
อะไรวะ
ที่
โอเคค่ะ
ฉัน ในวันนั้น ในวันนี้มีใจ ที่จะรักได้ไหมอีกครั้ง เธอมาเปลี่ยนแปลงโลกให้สดใส เธอที่ทำทุกอย่างให้ฉันกล้ายอมจะเปิดใจ โอเคเธอ เย้